ใส่เลย โอ้โห ใส่สตาร์ทรถ สวิตช์สตาร์ท โอ้ อันนี้สตาร์ทเลย ไม่ต้องไปคิดนี่นะ นี่ ขอบ มิชลินอย่างดีครับ ขอบ แปดสองห้า อาร์ สิบหก สาธุ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง แน่ล้อหลังแม็กอย่างสวย นี่ ของแท้